สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูจิ๊บคอมอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจิ๊บจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในเรื่องของการลบเศษส่วนนะคะ การลบเศษส่วนสำหรับนักเรียนชั้นป.5 นะคะ จากหนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์หน้าที่ 17 นะคะ ก็โจทย์เขาบอกว่าเรามีขนมชั้นใบเตยเนี่ย1/3ของถาด เดี๋ยววิธีการแรกนะคะ เราจะคิดในแบบของรูปภาพเนาะ วิธีการที่ 1 เราก็วาดภาพลงไปเลยนะคะ 1/3ของถาดนะคะ เราก็แบ่งแบบนี้ เสร็จแล้วเราระบายสีลงไป 1/3ของถาดนะคะ เราก็ระบายไปแค่ส่วนเดียวนะ โอเค อันนี้คือขนมชั้นใบเตย 1/3ของถาด ต่อไปนะคะ โจทย์บอกว่ามีขนมชั้นกลิ่นกาแฟด้วยนะคะ กาแฟมี 1/4ของถาดนะคะ เราก็แบ่งเป็น 4 ส่วน แล้วเราก็ทำการระบายลงไปแค่ 1 ส่วนเท่านั้นนะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วโจทย์เขาถามว่ามีขนมชั้นกลิ่นใบเตยมากกว่าขนมชั้นกลิ่นกาแฟอยู่เท่าไหร่ อันนี้เป็นกาแฟเนอะ 1/4 เขาถามว่ามีขนมชั้นกลิ่นใบเตยมากกว่าขนมชั้นกลิ่นกาแฟอยู่เท่าไหร่ วิธีการนะคะนักเรียนเหมือนเดิมถ้าเราเอาถาด2ถาดมารวมกันแบบนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นกี่ช่อง จากช่องนะคะตรงนี้เห็นไหมเอ่ยมันจะกลายเป็น 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ช่อง 4 ช่อง 5 ช่อง 6 ช่อง 7 ช่อง 8 ช่อง 9 10 11 12 ช่อง ทั้งหมด 12 ช่องนะ แต่ว่าครั้งนี้เราจะไม่ซ้อนกัน แต่ให้เรารู้ว่าถ้าซ้อนกันจะได้ 12 แสดงว่าถ้าซ้อนกันจะได้ 12 ใช่ไหมคะ เราก็ทำเส้นประๆเพื่อให้รู้ว่าถ้าเรานำไปซ้อนกันเนี่ย เดี๋ยวครูใช้สีที่มันแตกต่างเนาะ นักเรียนจะได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะ สีฟ้านะเป็นเส้นประ ถ้าเราซ้อนกันจะได้ 12 ช่อง อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเรานำใบเตยมาซ้อนเราก็จะได้ 12 ช่องเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้วิธีการเราก็ดูว่า ถ้านับจาก 12 ช่อง ขนมชั้นแต่ละแบบของเราเนี่ย มันจะ ได้จำนวนเท่าไหร่ จากอันนี้เดิมทีเป็น 1 ส่วน 3 ใช่ไหมคะ แต่ถ้านับจาก 12 ช่องจะได้เป็น 1 2 3 4 จากทั้งหมดเท่าไหร่ จากทั้งหมดนี้เท่าไหร่คะ 12 ช่องนะ ก็จะเท่ากับ 4 ส่วน 12 ส่วนฝั่งนี้เดิมทีมันเป็น 1 ส่วน 4 ใช่ไหม แต่ถ้านับเป็น 12 ช่อง อย่างนี้ 12 ช่องเราก็จะกลายเป็น 1 2 3 3 ส่วนเท่าไหร่คะ จากทั้งหมดก็คือ 12 ก็จะได้กลายเป็น 3 ส่วน 12 ทีนี้ถ้า เราได้มาแล้วว่า ถ้าเรารวมถาดจะกลายเป็น 12 ใช่ไหมคะ ก็เอา 4 ส่วน 12 มา ลบกับ 3 ส่วน 12 เขาต้องการทราบว่าใบเตยก็คือฝั่งนี้ ใบเตยเนี่ยมากกว่ากาแฟอยู่เท่าไหร่ ก็นำ 4 ลบ 3 เลย นักเรียนนำ 4 ตรงนี้ ลบ 3 ตรงนี้ จะกลายเป็น เท่าไหร่ 1 ส่วนคงเดิมนะคะ ส่วน 12 เท่ากับ 1 ส่วน 12 อันนี้เป็นคำตอบหรือยัง 1 ส่วน 12 เป็นคำตอบหรือยัง เป็นคำตอบแล้วนะคะว่า ขนมชั้นกลิ่นใบเตย มีมากกว่าขนมชั้นกลิ่นกาแฟอยู่ 1 ส่วน 12 ของถาด อันนี้เป็นคำตอบนะคะ นักเรียนก็ตอบได้เลย ต่อไปนะคะ เป็นวิธีที่2นะคะ สำหรับ การ หา ลบจำนวนเศษส่วนนะคะ วิธีที่2 เราก็ใช้โจทย์เดิมเลยนะคะ ว่า 1 ส่วน 3 ลบกับ 1 ส่วน 4 จะได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ วิธีการนะ เราก็นำตัวนี้ ตัวที่อยู่ด้านล่าง ทำให้มันทำไมกันเอ่ย ให้มันเท่ากันโดยการคูณ นักเรียนจะคูณจำนวนเลขใดก็ได้นะ ให้ตัวด้านล่างนี้เท่ากัน แต่ถ้านักเรียนนึกไม่ออกนะคะ ก็ใช้วิธีการคูณสลับกัน 3 คูณ 4 4 คูณ 3 นะ คูณอย่างไรมาดูกันนะคะ 1 ส่วน 3 คูณกับ 4 ถ้าคูณต้องคูณทั้งบนทั้งล่างนะคะ เสร็จแล้วอีกด้านหนึ่งก็คือ 1 ส่วน 4 คูณกับ 3 ทั้งบนทั้งล่างเช่นกันนะคะ ดูว่าคูณแล้วได้เท่าไหร่นะคะ1 ส่วน 4 1 ส่วน 3 คูณ 4 1 คูณ 4 ได้ 4 3 ตรงนี้คูณกับ 4 ได้ 12 ส่วนฝั่งนี้ 1 คูณ 3 ได้ 3 4 คูณ 3 ได้ 12 เครื่องหมายทำการลบกันตรงนี้ จะได้เท่ากับเท่าไหร่ ก็เอา 4 ตรงนี้ ลบกับ 3 ตรงนี้เลยนะคะ จะได้เท่าไหร่เอ่ย 4 ลบ 3 นะคะ ก็เหลือเท่ากับ 1 ส่วนด้านล่าง 12 ให้คงเดิมไว้ อันนี้เป็นคำตอบหรือยัง เนี่ย 1 ส่วน 12 เป็นคำตอบไหมคะ เป็นคำตอบแล้วนะ นักเรียนก็ ตอบอันนี้ได้เลยนะคะ เป็นคำตอบแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีที่2นะ วิธีการคิดแบบ ตัวเลขอย่างเดียวเลยนะคะ ถ้านักเรียนที่มองภาพไม่ออกนะคะ ก็ใช้วิธีคิดเป็นวิธีนี้ได้นะคะ อันนี้เป็นวิธีการลบเศษส่วนนะคะ ถ้านักเรียนดูแล้วไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาถามที่ใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตอบให้นะ